โอ้ย นี่ก็ดี น็อตก็มีบ่เบิด เสียงลงเสียงลง
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีป๋าตองสวัสดีป๋าตอง
สวัสดีครับผมโกตอง
วันนี้มาขายอะไรป๋า
วันนี้เรามาขายชุด เครื่องเสียงครับ
ตู้อะไรครับนี่ตู้อะไร ตู้ละ
ออเดอร์6ครับผม
ออเดอร์6นะป๋าเนาะ
ครับผม
ทำไมป๋าเป็นไม่มีเราอยากลงมาได้ไหมป๋านี่ไปขึ้นไปทำอะไรบนตู้นะป๋านี่
ไม่รู้มัน
โอ้แสดงว่าไม้แข็งแรงเนาะป๋าเนาะ
ครับผมมันไม้ดีไม้มันแรงครับออเดอร์6 แบบ15ครับ
ไม้ดีไหมนี่ มันไม่หักเนาะนี่ อ้าวป๋า ระวังระวังหกนะป๋าออเดอร์ 6
ครับ จะ6แล้วว่าไง
<laughs> อ้าว
ครับว่า
วันนี้เราจะพา ผู้ชมจะผ่าตู้ลำโพงออเดอร์6ให้ดูนะครับนี่นะครับมาดูครับป๋านั่งลงป๋านั่งลงไป
นี่ครับออเดอร์6เสร็จแล้ว
ป๋าเปิดฝาหน่อยป๋าเปิดฝาดูหน่อย
เปิดแล้วครับเปิดแล้วครับ
นี่เปิดฝานี่เปิดฝานี่ป๋าเปิดฝานี่หน่อย
นี่ไง อุ้ย
นี่ครับป๋าต้องเปิดฝาดูครับนี่ผ่าตู้ลำโพงออเดอร์6นี่ครับ
ออเดอร์6คร
นี่ครับข้างในออเดัอร์ 6ก็จะมีประมาณนี้ครับดูเนื้อไม้ครับนี่
บ
ไม้อัด AA คุณภาพตัวนี้นี่เนื้อไม้ออเดอร์6นี่ครับดูไม้ที่เราใช้นะครับ นี่เกรดไม้เต็มนะครับข้างในไม่มีรูนะครับออเดอร์6สูตรเต็มสูตรครับตัวนี้ครับ ก็มีเบ้าเสียบเนี่ยไม้20 มิลที่เราใช้นี่เนื้อไม้เต็มครับงาน CNC ตัวนี้แล้วก็มีรองไม้นี่ก็รองเต็มตัวนี้นี่รองไม้ขันน็อตขันสกรูใส่ครับตัวนี้รองไม้ตัวนี้แข็งแรงทนทานนี่ครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับข้างในผ่าตู้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับออเดอร์6 15 นิ้วตัวนี้ออเดอร์6 15 นิ้วผ่าตู้ให้ดู ครับนี่ครับ ดูน็อตที่เราใส่ครับดู โอ้โหน็อตใหญ่มากครับใหญ่มากครับน็อต
นัดไงโลก
ใหญ่มากครับนี่ดูครับขนาดกับมือวัดเกือบ3 นิ้วเนาะ น็อตเกือบ3 นิ้วครับ ก็มีตะแกรงตัวนี้งานสีครับดูงานสีครับนี่ครับงานสี นี่นะครับมี ตู้เปล่านะครับขนาดลึก70 เซนติเมตร นะครับความลึกขนาดเกือบเท่า18 นิ้วนะครับความลึกเนี่ยความลึกของตู้ครับ70 เซนติเมตร นี่นะครับตัวนี้นะฮะ ก็มีลูกยางกันกิ้งให้ครับนี่ลูกยางกันกิ้งข้างบนมีไหมมี
ไม่มีครับมีแต่ว่า
อ่ะป้าผักมาป้าผักตู้มาหน่อยป้าผักตู้มาหน่อย
มีแต่ เบาครับ เบาให้เสียบ
มีใบนี้ป้าใบนี้ยกใบนี้มา ตั้งขึ้นนะป้าต้องจะตั้งขึ้นแบบนี้ ยกใบนี้มาป้าดูมาผ่าตู้ดูข้างในมีอะไรบ้างมีลูกยางกันกิ้งครับ
เบาครับ
นี่ครับมีเบ้าเสียบให้
เบาเสียบครับ
โอ้มันจะมีลูกยางแล้วก็มาวางใส่กันนี้นะลูกยางเนาะ
ครับ
ลูกยางตรงนี้เนาะ
แล้ว ครับแต่ว่าลูกยางมัน
ตรงนี้ก็จะมาวางใส่ลูกยางมันก็ไม่เลื่อนใช่ไหมป๋า
ใช่ครับ
ดูเนื้องานนะบูสีทำไมป๋าพ่นสีหนังเลยป๋านี่ มันจะขาดทุนไหมป๋านี่
ไม่ครับโอเคเลยครับ
โอเคนะโอเคแปลว่าตกลง
ตกลงครับ
แจ้งว่ายอดขายตกลง <laughs> นี่ครับเนื้อสีเราใช้ถ้าป๋าตองพ่นนี้ลูกค้าสบายใจได้เลยครับถ้าป๋าตองพ่นนี้โอ้แกอัดป๋องหนึ่งนี้ป๋องหนึ่งสองตู้เลยป๋าตองนี่
ครับ
ดูครับดูเนื้องานดูสี ดูครับเนื้องานโอ้ดูแค่แม่สีครับ ไม่ป๋าพ่นหนังเลยป๋าอย่างนี้นี่
โอเคเลยนะ
โอเคเลยใช่ไหมป๋าโอเคว่าขาดทุนเนี่ยตกลง
แต่ว่าโอเคแล้วก็ตกลง
ดูเนื้อสีที่ป๋าตองแกพ่นหนาอย่างนี้ป๋าตองเนี้ย ดูเนื้อสีครับดูสี TOA ที่เราใช้นะครับ ปิดฝาก็จะประมาณนี้ปิดฝาไปก็จะประมาณนี้ครับนี่ปิดฝาไปก็จะอย่างนี้ประมาณนี้ครับนี่ เดี๋ยวฝาเนาะ
ครับผมแต่ว่าเขายังยิงไม่เสร็จครับ
จุดนี้ครับ เนี่ยครับนี่ออเดอร์6ตู้เปล่าใบละ
ดอกก็ยังไม่ใส่
1,850 บาทครับยังไม่ขยับราคานะครับ
50
1,850 บาทตู้เปล่าครับตู้เปล่าเลือกดอกนะครับตัวนี้จะใส่เป็นดอกโครงปั๊มโครงหล่อหรือว่าเป็นดอก โครงหล่อแรงๆก็สามารถใส่ได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะตัวนี้ นะป๋าเนาะ
ครับผม
เอาราคาอยู่ที่ใบละ 1,000
750 บาท
1,800ป๋า 1,800ทำไมโอนราคาโอเคเลยราคาตกลง50
อ๋อ
บาทตู้เปล่าป๋าเนาะ
1,850 บาท ตัวเปล่าครับ
ข้างหลังก็เป็นสเปคคอนเป็นเพจนะป๋าข้างหลังเนาะ
ครับผม
ดูข้างหลังครับนี่เป็นสเปคคอนเป็นเพจอย่างนี้ครับข้างหลังนะ นี่เดี๋ยวรอใส่เพจใช่ไหมป๋า
ครับผมเราใส่
ก็จะสกิน X m i ตัวนี้ครับนี่ X m i ด้านข้างก็จะมีลาย มีลายอย่างเงี้ยลายให้สวยครับคาดลาย ดูเนื้องานสีครับนี่โอ้สีนี่สวยครับสวย ดูขนาดดูแค่มุมครับนี่ครับนี่มุมครับมุมก็จะสวยประมาณนี้ครับนี่มุม นี่ลวดลายก็ประมาณนี้แต่ราคา15นิ้วครับตัวนี้15นิ้วออเดอร์6ราคาอยู่ที่ใบละ 1,850 บาทนะฮะราคาตู้เปล่า นะครับกับโปรดีที่เด็ดข้อมูลที่แตกต่างที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงนะฮะ085631 301 เลือกได้ตามที่ลูกค้าสั่งจองต้องการออเดอร์6ป๋าตอง หาตู้ออเดอร์6ให้ดูครับ 1,850 บาทตู้เปล่านะครับขนาดเกือบเท่า18นิ้วครับนะออเดอร์6 15นิ้วก็ฝากติดตามด้วยนะป๋าเอาจวดหน่อยป๋าจวดหน่อย
สวดแล้วครับสวดแล้ว
ป๋าต้องเอาเจ้าเจ้าเจ้าเนี่ยป๋าเจ้าหน่อย
เดี๋ยว เออหูอยู่
นี่ โอ้ป๋ามี
รู้อยู่
โอ้อยู่ โอ้ดีเจตองดีเจตอง ดีเจ
เดินไวๆ
เดินได้ไปเดินไปหน่อยป๋า
ไปท่านพี่นาคนะเด้อ
เนี่ย
เพื่อภาพสวยๆนะครับอยากให้ท่านพี่นาคนำนะครับพี่น้อง
เอาเดินไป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 เลย
เดี๋ยวไป
เอาเดินไปครับเดินไป เอาเดินเอาเดินเอาเดิน
เดินไปวิ่งนะ
เอาป๋า
เดี๋ยวได้พี่
มาป๋ามากลับมาป๋ามากลับมา
พอแล้วครับโอ้ย
เดี๋ยวออกไปนอกร้านนะป๋า
นะครับ
เดี๋ยวรถภาษีผ่านมาเขาคุบนะป๋า
อ๋อเขาจะตกใจ
ไม่ตกใจนี่เอวดีจริงเลยป๋าเอาป๋าสวดส่งท้ายป๋าสวดหน่อย ไอ้ยะไอ้ยะ
ไอ้ยะไอ้ยะ นี่ท่านี้เราผมชอบ
อ้าวเอาเนี่ยไม่สะใจเอาป๋าเอาอู้ออกกำลังกายเอาป๋าเอาเลี้ยงป๋าเอาหนึ่งเอาสองโอ้โห สามอู้สี่สี่เอาสี่โอ้โหป๋าสุดยอดเลยป๋า แบกเอาลูกหกคนเดียวสบายนะป๋าเนี่ยเอาห้าโอ้โห โอ้40กว่ายังแข็งแรงเอาหกเอาถึง20แล้ว20ให้หนึ่งกักเอา
เก้า
11เอา11เอา
ก็หมดแล้วเมื่อย นี่ไม่
นี่ป๋าโอ้ยป๋า
โอ้ เก้าก็หมดแล้ว
เอาขอบคุณป๋าตองนะครับ
เก้า
ขอบคุณพี่น้องที่รับชมทางบ้านหน่อยป๋าขอบคุณลูกค้าหน่อย
ขอบคุณนะครับขอให้ร่ำให้รวยนะ มีอะไรก็โทรสอบถามมาได้ที่ ร้านอุบลมิวสิกซาวด์ร้านบ่าวไก่คนโก้ เบอร์โทร 0856313001 แล้วก็ มาเลยครับที่หมู่บ้านเจริญทรัพย์ 11 มาเจอกับโกตองตายสูงครับ ถามได้เขารู้จักหมดเลยครับโกตองตายสูง แล้วก็ <laughs> บ่าวไก่นะครับ มาเลยครับ
เอาสวดหน่อยป๋าสวดหน่อยสวดหน่อย
สวดครับสวดครับ หมอลำนี่
เป็นแต่เหนื่อยเลยป๋า
เมื่อยแล้วครับเยือนเผื่อไปบ้าง
ฝากออเดอร์6ด้วยกันแล้วกันนะครับ 1,850 บาทนะครับไม้อัดแท้คุณภาพ AA 20 มิลนะครับตัวนี้การันตีว่าไม้อัดคุณภาพแน่นอนงาน CNC ตะแกรง ฉีกข้างในครับนี้ตะแกรงฉีกข้างในครับงาน CNC เปิดฝาผ่าตู้ให้ดูครับวันนี้ออเดอร์6นะครับราคาอยู่ที่ 1,850 บาทตู้เปล่าที่อุบลราชธานีกับโปรดีทีเด็ดนะฮะ085 631 3001 โปรดีทีเด็ดอัปเดตทุกวันแผนกเราพักยกที่หนึ่งก็รันงานกันต่อครับวันนี้กับโอทีอีกหนึ่งวันนะครับ นี่ครับเที่ยงคืนกับ 3-4 วันต่อเนื่องครับวันนี้ครับ นี่แผนกแพ็คก็แผนกแพ็คครับแพ็คส่งทุกวัน ตัวนี้ก็เหลือแต่ตู้ซับเนาะ ซับสองใบแล้วก็แพ็คส่งนะตัวนี้ โอเคนะครับก็ขอบคุณการติดตามครับกับโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เฮ้ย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  เงียบไปพี่น้อง เฮ้ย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  เฮ้ย หลายรูปแบบหลายสไตล์ครับพี่น้อง